สวัสดีค่ะ มาจับปลาอีกแล้วนะคะ
ไม่ไม่หนาวขนาดนั้นหรอก
นี่ วันนี้มายิงปลาค่ะโอ้โหตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มน้ำที่นี่เย็นมาก แต่คือจะบอกว่าเวลาจับปลาได้สนุกหายหนาวเลยค่ะไป ไปลุยกันอีกคลิปนึงค่ะ
ไม่หนาวครับ
ไป
ไม่อยากลงน้ำครับ
ดึงขาสิยะดึงขานี่ค่ะ มาแล้วนะคะไป ไปค่ะไปจับปลากัน
แล้วว่าเจ้าเก๋อะ
อ๋อ
ตัวใหญ่
นี่ค่ะ
ตัวเล็กก็ยิงดีสัส
โอ้ไปดูอ่ะ
ตอนนี้เริ่มยิงได้แล้วนะคะ
ไปแล้วนะ
โอ้ยยิงปลากลางคืนคือหนูจะบอกว่าสนุกมาก
ดูเฉยๆ กูอยู่ใกล้ๆนี่แหละย่า
ไปแล้ว
สนุกมากค่ะแต่ก็แอบแอบหนาวนะคะแต่ถ้ายิ่งได้ปลายิ่งสนุกโอ้โหสุดยอด ไปเลยค่ะไป ไปหาปลากันต่อ นี่ตัวอยู่ตรงเนี้ย
เออเห็นละ รถเล็กอ่ะ
อ๋อ
ตัวอะไรวะ
อ๋อปลาสร้อยไงเนี่ย
ไม่สวย ดูดิ
นี่ค่ะได้ปลาแล้วนะคะ
ไม่ได้ครับ ได้แค่ลูกน้อยครับ
มาค่ะมายิงปลากัน กลางคืนคือสนุกมากค่ะนี่ศึกแห่งการยิงปลามาแล้วนะคะ นี่ไงได้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ปลาตัวเล็กนะครับ
สามนิ้วนะคะ
ไม่ถึงสามนิ้วครับ
สามนิ้วค่ะ มาค่ะจะพาไปดูน้องปลากล้วยกัน
มา
เฮ้ยปลากล้วยไซส์เล็กมากไซส์มินิ นี่ค่ะปลาอะไรย่ะ
ปลากล้วยครับ
ไหนโชว์สิ โอเค
ตัวเล็กครับ
<laughs> ไม่โดนอ่ะบอยิง
โคตรไก่อ่ะ
นี่ค่ะปลา แต่ยิงไม่โดน
นี่ไง
ข้อมูลอีก ไปแล้ว
ดูดิ
สองเลยสองสองแล้วยิงเลยดำเลยยิงเลยขึ้นมาแล้วมั้ง
อุ้ย
ยิงเลย
ไปค่ะเฮ้ยเข้าใต้นี้แล้วอ่ะ
นั่นน่ะข้างบนอ่ะ
นี่ไงนี่ข้างบนนี้บนนี้
โอ้กระเป๋า
เธอเหยียบน้ำคุณให้น้องอ่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อนถอยมาก่อนปอ คุณนะ
เห็นแล้วยิงเลยเจาะๆหนึ่งที่
ปัก
ปัก
เออโดนละ
เออเรียบร้อยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะกลไกการทำงานของ อ่า
เด็กๆตาย
ปืนนะคะมีพี่ๆหลายๆคนถามเข้ามาว่าใช้งานได้จริงไหมถึงจะบอกว่าหืมสุดยอดเลยค่ะ ใช้งานได้จริง
นั่นไงปลาไหล
ปลาไหลอะไร
เด็กน้อยวันนี้
นะปลากล้วยปลากล้วย
โซน ไม่ใช่ปลากล้วย ใช่เหรอ
ครับ
จับได้จริงเหรอ
อะไรกิน
อ๋อ
โอ้ยอยู่
ย่าเก็บถังเร็ว
นี่เหรอ
เอาปลาไหมพี่ นี่ไงได้ปลาแล้วค่ะ เฮ้ย เป็นการยิงปลาที่สนุกมาก ดูสิ น้องปลาวิ่งอ่ะ เนี่ย
ดูนะลงไปวิ่งเนาะ
ไป
กลับที่เกิดนี่ดีกว่า ลบ
นี่ค่ะบรรยากาศยิงปลาของค่ำคืนนี้นะคะ สนุกมาก เป็นคนที่แบบชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็พี่ๆชื่นชอบคลิปหนูฝากด้วยนะคะ นี่ค่ะอุ๊ยสนุกมากหนูบอกเลย คือแบบหากินกับธรรมชาติค่ะพี่ๆแล้ว
ไอ้ ตอนนี้ เราเราไป
น้ำกลางคืนคือเย็นมากค่ะ คือแบบ
ไหน
เย็นเลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่หนูอยู่ยังเป็นช่วงที่ฤดูหนาวอยู่นะคะ แต่ว่ามันสนุกยิ่งเวลาได้ปลาเยอะๆคือแบบโห
ดูดิเก้าครับ
โอ้ในนี้มีเยอะอยู่
นี่โอ้ยได้แล้วอ่ะ
สองตัวดิ
ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่แล้ว
เล็บยา
สองตัวใหญ่
ไม่ต้องทำน้ำคุณกันค่อยๆเข้าอ่ะ
นี่ใหญ่มาก สามนิ้วค่ะสนุกมากตรงนี้นะปลาเยอะโอ้ยอย่ายิงอ่ะ
อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่ที่ฉี่เนี่ย อยู่มาโซดาโซดาจุ่มแน่กูว่าแล้ว
อย่ายิงก็ยิงไปเลย
มีเกิดโดนเลยเฮีย เล่าหัว
เจอปลาตาบอดก็ยิง
นี่
โอ้โหไม่โดน
นี่โดนไหม
ไม่โดน
พี่ เอาปืนเละไว้
ไม่ได้ดึงไว้
ไม่หรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ปลากล้วยครับ
ใช่ ปลาลายเสือไง นี่ตัวเนี้ย
ปลานกเอ
ไป
โอ้โห
เฉียบเลยนี่ไง
โดนจนได้ กลางหัว
นี่ค่ะ เด็กน้อยวันนี้รับ
ปลีชีพ
หน้าที่เก็บปลาแล้วก็ถือถังปลานะคะ นี่
เรียบร้อย
มาบายบายหน่อยย่ะ
เร็วครับ
ตายแล้วเหรอ
นี่ค่ะปลาตัวใหญ่มาก
ตายไม่เอาแล้วก็
เฮ้ยเธอยิงตายเหรอ
อ๋อเพิ่งตายเหรอ
หรือว่ามันเสียอยู่แล้ว
มันยิงตาย
โดนโดนดูดิ
อ๋อ โอเคค่ะ แสดงว่ากินได้อยู่นะคะ
ตัวสองตัว ยื้อตัวเตะ
อ๋อ ใช่แล้ว น้องยิงเสียค่ะ
ยื้อตัวเตะ
ถ้าถ้าเมื่อหนูเจอปูที่เสียก่อนแล้วจะไม่เอากลับน้องกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเจอน้องก่อนนะคะ
พอน้องมาตายก่อนครับ
ใช่
มันจะเหม็นมันจะเน่าหมู
ต้อง เพราะว่าถ้าเสียแล้ว คือถ้าน้องแบบตัวแย่แล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นค่ะพี่ๆ
โอ้ ดีไหม
เนี่ยสองตัว
กูจับไหม
มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูการหาปู
นี่ไง
ไปใหญ่
นี่
โอ้
อุ้ยปลาใหญ่ค่ะ
ว้า
เนี่ยมันหลุด
หัวตก
ไม่อยากกินปลาแล้วอยากกินปูบ้าง
นี่
กินแบบนี้สิเนาะ
หายแล้ว
นี่ค่ะได้ปลาแล้ว โอ้โห ปลาวันนี้ เยอะมาก
ไม่อยากกินพริกปู
โอ้โห
อยากจะกิน
วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานนะคะ นิดนึงค่ะ
อยากจะกินนู้น
ค่ะมันหมานนะคะ วันนี้
จับไว้ก่อน
หากินหมานมากได้น้องปูแล้ว
โอ้ตายแล้วเหรอ
ใช่ เล็งตรงหัวใจน้องก็จะเสีย นี่ค่ะ มันหมาน หากินหมานมาก นี่ค่ะยังจับปลากันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้หลานตัวเล็กอยากจะลงมาก
นี่มันเหลือมันยังเหลือแต่น้ำขุ่นกัน
นี่ค่ะ
รอน้ำ
ไปค่ะ ไป ไปลุยกัน พี่ๆคนไหนอยากให้ทำเมนูอะไรบอกกันได้นะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่า คือจะเอาไปทำเมนูอะไรอร่อยค่ะ นี่ พามาดูปลากล้วยของแต้นะคะ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วตรงนั้น
โอ้โห
แล้วก็ตัว
ถ่ายจริงนะคะแต่เป็นคอนเทนต์
เละ
อ้าว
เฉยๆ
เกือบไปละ
นี่ค่ะ อุ้ยจะโชว์ให้พี่ๆดูนี่คือปลากล้วยของแท้ค่ะ ใหญ่มาก นี่ น้องใหญ่มากสุดก็ไม่ไปเยอะกว่านี้นะคะ ก็ลักษณะจะเท่าๆนี้ค่ะ
คนเละแล้ว
ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะปลากล้วยของแท้ค่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ หลุดมือจริงค่ะ นี่
นี่เป็นลงครับ
ไปค่ะไปชมคลิปกันนี่ดูเด็กคนนี้ค่ะไหนเมื่อกี้บอกว่ากินปูแล้วยังไงนะ ฮะ
ได้เลย นะ มาถึงตรงนี้แล้วแล้วเอา
ไม่
ไม่เจอปลาหรอก
ไปค่ะ ตอนนี้จะกลับแล้วนะคะ เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราได้ปลาเยอะแค่ไหนนะคะ ต้องเก็บไปทำกินพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของน้องวันนี้นะคะ ก็หาได้แค่นี้ค่ะ นี่ ก็มีทั้งปลาแล้วก็ปูนะคะ พี่ๆคนไหนที่เอาเมนูปูหรือว่าเอ่อปลาไปทำเมนูอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่าหนูก็ยังแบบ มือใหม่เหมือนกันค่ะ เพิ่งมาหาปลานะคะ นี่ค่ะ เม้นมาบอกกันได้นะคะ ว่าเมนูอะไรอร่อยนะคะ หนูจะได้ลงไปทำตามดูค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วไป อืม นี่ค่ะเป็นปลาที่หาจากเมื่อคืนนะคะ ที่ไปดำยิงกันมา นี่ ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะเอามาประกอบเมนูอาหารนะคะ วันนี้ก็จะกินอะไรง่ายๆ เพราะว่านึกเมนูไม่ออกก็จะนำน้องไปทอดทั้งหมดเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ อืม ประมาณนี้
ไม่อยากกินน้ำพริกปู
น้องก็ตัวใหญ่อยู่นะคะ
อยากจะลองกิน เป็นเนี่ยตอนนี้หนู
มาค่ะ ตอนนี้เอาปูไปทอดนะคะ วันนี้ไม่รู้จะทำเมนูอะไร ก็พี่ๆคนไหนรู้ก็แนะนำได้นะคะ แล้วก็ปลานี่ น้องปลาก็จะได้ประมาณนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศกับข้าววันนี้ก็จะมีผัดหน่อใส่หมูสับนะคะนี่ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน นี่ค่ะ นี่วันนี้หลานตัวน้อย
เนี่ยนะ不要啊。
ไป
วันนี้เรามากินข้าวด้วยกันนะครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ มา มากินข้าวด้วยกันค่ะ